สวัสดีค่ะ คลิปนี้หนึ่งจะมาสอนวิธีการเพิ่มเสียงในวิดีโอนะคะ มาทำตามกันในขั้นตอนง่ายๆเลยค่ะ เมื่อเราโหลดวิดีโอของเรามา ทีนี้เราจะมาลองฟังเสียงที่เราอัดนะคะ ว่าเสียงดังเบาแค่ไหน
มือถือ ราคาเพียง 199 บาทเท่านั้น
การเพิ่มเสียงก็คือกดไปที่คลิปวิดีโอให้เป็นแถบสีเหลืองแบบนี้นะคะ แล้วก็กดขวามือที่ลำโพงให้ได้หน้าต่างแบบนี้ เมื่อได้หน้าต่างแบบนี้แล้วก็ดึงให้มันขึ้นไปนะคะ จนถึง 200% หรือว่าประมาณ 170 180 ก็ได้ เราฟังดูเสียงนะคะ แล้วก็เปิดเสียงอัตโนมัติให้เป็นสีแดงแบบนี้ จากนั้นเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันนะคะ ว่าดังแค่ไหน
คอร์สตัดต่อง่ายๆบนมือถือ ราคาเพียง 199 บาทเท่านั้นค่ะ
เสียงก็จะดังขึ้นนะคะ ตอนนี้เราก็มาทำให้ครบทุกคลิปเลย โดยการกดแถบสีเหลืองขึ้นมา แล้วกดลำโพง แล้วก็ดึงเสียงขึ้น เปิดเสียงอัตโนมัติ ทำให้ครบทุกคลิปนะคะ แล้วตอนนี้เราก็จะมาใส่เอฟเฟกต์อื่นๆกันอีกนะคะ โดยการกดแถบสีเหลืองที่วิดีโอเหมือนเดิม แล้วเราก็มากดปุ่มนี้นะคะ ก็จะได้หน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาเลยค่ะ เราก็ลองกดเลือกดูว่าจะเอาเสียงปกติ เสียงวิทยุ หรือว่าเสียงอะไรเราลองเลือกดูแล้วก็ฟังดูนะคะ มันจะมีเสียงวิทยุ เพิ่มเสียงเบส ลดเสียงเบส
คอร์สตัดต่อง่ายๆบนมือถือ คอร์สตัดต่อง่ายๆบนมือถือ คอร์สตัดต่อง่ายๆบน คอร์สตัดต่อง่ายๆบนมือ
ก็ลองเลือกดูตามความเหมาะสมนะคะ แต่ดูด้วยว่าเสียงแทรกมันเยอะไปไหม ถ้าเสียงแทรกมันเยอะเราอาจจะเลือกแบบปกติก็พอค่ะ แต่ถ้าเราใช้ห้องอัดเราก็สามารถเลือกได้ แต่นี้มาดูอีกปุ่มหนึ่งนะคะ จะเป็นปุ่มนี้ค่ะ ที่เป็นหยักๆ ปุ่มนี้เราสามารถที่จะเล่นลูกเล่นในเสียงได้นะคะ เราสามารถจะเปลี่ยนเป็นเสียงต่างๆได้ เดี๋ยวลองมาฟังกันค่ะ
ตัดต่อง่าย
ง่ายบน
มือถือ
ราคาเพียง
100
คอร์สตัดต่อง่ายๆบนมือถือ ราคาเพียง คอร์สตัดต่อง่ายๆบนมือถือ
คอร์สตัดต่อง่ายๆบนเท่านั้นค่ะ
คอร์สตัดต่อง่ายๆบนมือ
คอร์สตัดต่อง่ายๆบนมือ
เราก็สามารถที่จะทำเสียงเราให้เป็นเสียงเด็ก เสียงผู้ชาย เสียงหุ่นยนต์ เสียงกระรอกได้นะคะ แต่ถ้าเราอยากจะปิดเสียงไปเลย ไม่ใช้เสียงของเราในคลิปนะคะ เราก็กดแถบสีเหลืองที่วิดีโอเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็กดปุ่มลำโพง แล้วก็ไปเลื่อนปิดเสียงลงมาเลยค่ะ มันก็จะไม่มีเสียงในคลิปวิดีโอของเราอีกต่อไป ก็จะตัดเสียงออกไปทั้งหมด จากนั้นนะคะเราก็ มาใส่เพลงกันนะคะ วิธีการใส่เพลงก็คือเริ่มที่หัวของวิดีโอนะคะ แล้วก็ insert เพลงเข้าไป เพลง ก็จะมาอยู่ในไทม์ไลน์นะคะ เป็นสีเขียวแบบนี้เลยค่ะ เวลาเราใส่เพลงเราจะไม่ใส่เสียงดังเกินไปนะคะ ถ้าเรามีเสียงพูด ให้เรากดที่ลำโพงเหมือนเดิมนะคะ กดแถบสีเหลืองที่เพลงก่อนกดที่ลำโพง แล้วเราก็มาเลือกให้เพลงดังประมาณ 30% เท่านั้นค่ะ เพราะไม่งั้นมันจะดังเกินไปแล้วกลบเสียงพูดของเรา จากนั้นเราก็มาลองฟังดูนะคะ
ชั่วโมง และสามารถที่จะตัดต่อภาพสวยๆออกมา อย่างที่ยกตัวอย่างให้ดูได้เลยนะคะ
เมื่อฟังดูแล้วเราก็มาดูว่าเสียงเพลงดังไปไหม เราจะเห็นแถบขึ้นมาเป็นสีขาวๆเนี่ย มันจะเห็นว่าเพลงบางช่วงมันก็ดังเกินไป เราสามารถที่จะมาปรับ โดยการกดปุ่มขวามือที่เป็นยึกยือข้างขวาเนี่ยนะคะ แล้วมันจะได้หน้าต่างแบบนี้ขึ้นมา เมื่อได้หน้าต่างขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราก็จะมากดไล่ระดับเสียงเพลงให้เบาลงไปอีกได้นะคะ โดยการกดขึ้นหมายยึกยือตรงนี้ที่อยู่ขวามือนะคะ แล้วก็ลากเสียงลงมาค่ะ มันสามารถลากมาเป็นลำดับไล่เสียงขึ้นลงได้ อย่างที่เห็นตามลูกศรเลยนะคะ เล่นระดับเสียงได้เลย แล้วมันก็จะมีปุ่มย้อนไปเริ่มต้นนะคะ อยู่ขวามือเนี่ย ปุ่มตรงนี้นะคะ สามารถย้อนกลับไปข้างหน้า ย้อนกลับไปข้างหลัง หรือว่าจะยกเลิกงานที่ทำแล้วก็ได้นะคะ ลองกดดู และถ้าเราอยากจะอัดเสียงเข้าไปใหม่ ไม่ใช้เสียงที่มีอยู่ในวิดีโอเมื่อทำการตัดเสียงแล้วนะคะ ก็ให้กดที่คลิปเป็นสีเหลืองแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดเสียงออกไป จากนั้นเราก็มากด ปุ่มอัดเสียงนะคะ โดยกด ที่ปุ่มไมโครโฟน กดเริ่ม พอขึ้นคำว่าหยุดปุ๊บเราค่อยพูดนะคะ มันก็จะเริ่มอัดเสียงที่เราพูดไว้เลยค่ะ เมื่อเราพูดจบนะคะ เราก็กดหยุด เมื่อหยุดแล้วมันก็จะขึ้นเป็นคอลัมน์เสียงของเราเป็นสีม่วงแบบนี้นะคะ จะแตกต่างจากเพลงนะคะ จะเป็นสีม่วง เดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงกันดูเลยค่ะ
เราถึงพูดนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสอนการทำฉากหลังและการใส่เสียงนะคะ
เวลาเราอัดเสียงให้ใส่หูฟังนะคะ เสียงจะได้มีเสียงรบกวน จากนั้นเราก็กดที่คอลัมน์สีม่วงให้เป็นสีแดงแบบนี้นะคะ แล้วก็กดปรับเสียงดึงขึ้น แล้วก็เปิดเสียงอัตโนมัติเหมือนกับการที่เราทำให้เสียงในวิดีโอดังอะค่ะ ใช้วิธีการเดียวกันเลย เราสามารถดึงเสียงให้ไปถึง 200 เลยก็ได้นะคะ แต่อย่าลืมเปิดเสียงอัตโนมัติทางด้านขวามือด้วย
พูดนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสอนการทำฉากหลังและการใส่เสียงนะคะ
จะเห็นได้ว่าเสียงก็จะดังขึ้นนะคะ เราก็ดูความเหมาะสมว่าอย่างน้อยเสียงต้องดังกว่าเสียงเพลงนะคะ อย่าให้เสียงเพลงกลบเสียงไปจนหมด และเราก็สามารถทำการตัดเสียงได้เหมือนกันนะคะ เช่นเราพูดยาวเกินไปเราอาจจะตัดแบ่งเสียงออก เราก็ใช้วิธีการตัดเหมือนตัดวิดีโออะค่ะ คือตัดแยกตัดไปทางขวา ตัดไปทางซ้ายของหัวอ่านได้ใช้โปรแกรมเหมือนกันเลย เพียงแต่กดแท็บสีเหลืองขึ้นมาที่แท็บสีม่วงที่เป็นเสียงของเรานะคะ ก็ลองทำดู จากนั้นนะคะ เราก็จะมาทำการใส่เอฟเฟกต์ เช่นพวกเสียงหัวเราะเสียงปรบมือต่างๆนะคะ ซึ่งในแอปพลิเคชันนี้มีให้ เราก็กดไปที่ Audio นะคะ จากนั้นเราก็เลือกที่เสียงเอฟเฟกต์ค่ะ มันจะมีเสียงให้เล่นแบบนี้เลย เสียงใน KineMaster อาจจะไม่ค่อยเยอะนะคะ เราสามารถดาวน์โหลดได้จาก YouTube นะคะ เราก็ไปเลือกดาวน์โหลดได้เลย เราก็เอามาอัดใส่คลิปเสียงของเราในการกดปุ่มอัดตรงไมโครโฟนเหมือนกันนะคะ ก็แทรกอัด เราลองทำไปเรื่อยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มคล่อง ขอให้คลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ ลองไปทำดูแล้วมาส่งการบ้านกันนะคะ สวัสดีค่ะ